ปู่ ปู่ ปู่ครับ อยากฟังนิทานจังเลย ปู่
อ้าวไอ้หลานมีอะไรหรือ อ้าวไปไงมาไงเนี่ย
อ้ายผมวิ่งมาปู่ผมอยากฟังนิทานอีกแล้ว
เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องอะไรก็ได้เลยปู่
อ้าววันนี้ปู่เพิ่ง อ่านจบเลยเกี่ยวกับความรัก
ชื่อเรื่องอะไรหรอ
มัทนะคาถา
เรื่องเป็นยังไงเหรอครับปู่
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไง
เรื่องนี้เกิดขึ้นบนสวรรค์
ครับปู่
Look, if you had spaghetti, one shot, one opportunity, look, to seize everything you ever wanted. Mom spaghetti, mom spaghetti, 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 one shot, spaghetti, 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 mom.
เทพบุตรสุเทพหลงรักเทพธิดามัทนา
ฮะ
แต่นางไม่ปลงใจด้วย สุเทพจึงขอให้วิทยาธรมายาวินใช้เวทมนต์สะกดเรียกนางมา
อะไร
มัทนาก็เจรจาตอบสุเทพอย่างคนไม่รู้สึกตัว สุเทพจึงไม่โกรธ เมื่อขอให้มายาวินคลายมนต์มัทนาก็รู้สึกตัวและตอบปฏิเสธสุเทพ สุเทพรู้สึกโกรธมาก จึงสาปให้เธอไปเกิดบนโลกมนุษย์ มัทนาขอให้เกิดเป็นดอกกุหลาบสุเทพกำหนดไว้ว่า ให้ดอกกุหลาบดอกนั้นกลายเป็นมนุษย์เฉพาะวันเพ็ญเพียงและคืนเดียว แต่เมื่อมีความรักจึงจะพ้นสภาพจากดอกไม้และหากเป็นทุกข์เพราะความรักก็ให้วิงวอนต่อพระองค์ พระองค์จะช่วยเอง
อ๋อ
ณ กลางป่าหิมวันต์ ฤๅษีกาลทาสินพบต้นกุหลาบจึงขุดไปปลูกไว้ที่อาสม เมื่อมัทนากลายเป็นมนุษย์ก็เลี้ยงดูรักใคร่เหมือนลูก
ว้าว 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 ว้าว
ท้าวชัยเสนกษัตริย์แห่งเมืองหันตินาปุระเสด็จไปล่าสัตว์ และได้พบนางมัทนาก็เกิดความรัก นางมัทนาก็มีใจให้ท้าวชัยเสนเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงสาบานรักต่อกันและมัทนาไม่ต้องกลับไปเป็นกุหลาบอีก
อย่างนี้นี่เอง
Look. If you had spaghetti.
เมื่อชัยเสนพานางมัทนามายังเมืองหันตินาปุระของพระองค์ พระนางจันทีมเหสีของชัยเสนหึงหวงและแค้นใจมาก จันทีจึงให้นางค่อมข้าหลวงทำกลอุบายว่ามัทนารักกับสุภางค์ทหารเอกของชัยเสน ชัยเสนหลงเชื่อจึงสั่งให้ประหารมัทนาและสุภางค์ แต่ต่อมาเมื่อชัยเสนรู้ว่ามันคือเรื่องโกหกก็เสียใจมาก
What you say? Ooh, that's the only way. What you say?
อำมาตย์เอกจึงบอกความจริงว่ามิได้สังหารนาง และได้พานางกลับไปอยู่ในป่าหิมวันต์แล้ว ส่วนสุภางค์ก็ได้เป็นอิสระและได้ออกสู้กับข้าศึกจนตายอย่างกล้าหาญ ไชยเสนจึงเดินทางไปรับนางมัทนา
ในขณะนั้นมัทนาขอให้สุเทพรับนางกลับไปสวรรค์
ว้าว
สุเทพขอให้นางรับรักตนก่อน แต่มัทนายังคงปฏิเสธ สุเทพจึงสาปให้มัทนา กลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
ฮะ
ไชยเสนมาถึงแต่ไม่ทันการ จึงได้แต่นำต้นกุหลาบกลับไปยังเมืองหันตินาปุระละละละ
ฮะ อ๋อ ว้าว
เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้หลานเอ้ย เอ้าเราทำไมเนี่ยไอ้หลาน เดินเดินเดิน เรื่องจบแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
ปู่ฟัง
ว้าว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 
หัวใจ